สวัสดีครับ แฟนๆ ทาง Facebook YouTube TikTok ช่อง Sport to You ทุกท่านนะฮะ ก็วันนี้ ในเรื่องของฟุตบอลเนี่ยนะฮะนอร์เวย์ที่เปริเกนสามตัวนี้นะแม่บอกเลยฮะต้องกระโดดใส่เท่านั้นครับ นี่คือบอลหวานเจี๊ยบ ที่แนะนำเลยนะฮะ ซึ่งใครอยากจะเข้ากลุ่มกับเรานะฮะก็อย่าลืมนะครับ at sport to you อย่าลืมใส่แอดด้วยนะฮะ S P O R T เลขสองนะฮะ แล้วก็ Y O U นะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวนะแมวฮะรับรองฮะเราอยู่ด้วยกันไปแบบยาวๆครับเดี๋ยวรออีกไม่เกินเดือนหนึ่งฤดูกาลใหม่เปิดนี่ สนุกสนานแน่นอนครับบอลวันนี้ตัวแรกที่ต้องกระโดดใส่เลยคือสตอมก็อตเซ็ต ทุกคู่แข่งห้าทุ่มนะฮะเขาเอาอาเรซุนมาได้เปรียบปอปาลบสิบเก้านะแมวว่าผิดแล้วล่ะคืออาเรซุนนี่นะฮะสามนัดหลังไม่ชนะใครแล้วหลังนี่รั่วเลยฮะสามนัดโดนไปห้าประตูเจอกับบอลสตอมก็อตเซ็ตที่แข็งโป๊กเลยครับแปดเกมล่าสุดนี่แพ้แค่หนึ่งและล่าสุดนะฮะนัด เมื่อไม่กี่วันก่อนนี่ยิงสตอมอ่ายิงลิวสตรอมนะฮะจ่าฝูงสามประตูต่อศูนย์นะความมั่นใจอยู่ที่สตอมก็เสร็จกระโดดใส่ไปเลยไม่แพ้แน่ฮะดีไม่ดีบุกชนะ ทีมเยือนอีกตัวฮะโมบอลลุ้นแชมป์นะฮะตามอยู่สองแต้มตามจ่าฝูงลิวสตอมสองแต้มบุกไปต่อฮามคามแค่ครึ่งลบห้าเองครับฮามคามนี่ถือว่าหลังรั่วนะแม้ว่าจะชนะมาสองเกมนะแม้ว่าต้านได้ไม่ตลอดเก้าสิบนาทีโมก็จะบุกเข้าวินนะฮะรวมทั้งลิวสตอมฮะจ่าฝูงบุกไปต่อบวยอย่างคริสเตียนซุนแค่ครึ่งสโตรกลบห้าสี่ครับเป็นอีกทีมหนึ่งที่เราต้องเชียร์เลยลิวสตอมเนี่ยสิบเอ็ดเกมแรกไม่แพ้ใครเพิ่งจะแพ้นัดล่าสุดนะครับ ให้กับสตอมก็เสร็จวันนี้ต้องการแก้ตัวสามทีมเยือนนี้ฮะต้องต้องหวานเจี๊ยบแน่นอนนะสตอมก็เสร็จโมและลิวสตรอมครับก็ ตามนี้เลยครับผมมันแน่นอนครับ